เดี๋ยวม่วงยางยางม่วงไอ้ใต้ตา
ส้ม ส้มตำนี่สูตรใดเนี่ย
ตัวลงตรงอ่ะ
สูตรเอ่อ กินแล้วลืมธงครับ
เอา ไปเรียนวิชามาทางไหนก่อนเอ่อส้มตำเนี่ย
คือบ่ถามลืมธงอย่างโอ้ย
โอ้
บ่ได้ยินเนาะ
ยเอิ่ม บ่ได้ยินเอาไหมเอาไหมสั่นนะเอาไหมเอาไหม
สูตรกินแล้วลืมธงครับ
ลืมลืมสงสัย
บ่แม่นถ้าลืมธงครับ
เอาโว้ย
กดคีย์ลงของหน้าแหม่
อ๋อ
แค่นี้ไปขามธงแหม่
เอาไหมเอาไหมสั่นนะ
ว่าละว่าว่า
สูตรสูตรหยังสูตรหยังก็
สูตรดูดนิ้วรุดครับ
ดูดนิ้วรุดแบบใดเนี่ย
อ่าแซ่บคักน่าดูจนเล็บรุดหมดแล้ว
อิ๊ว พูดนะ ถ้านั่นไอ้ยำหมกม่วง หาม่วง สูตร <laughs> เอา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 สูตรหยังเอานั่นน่ะ
นึกบ่ออก
โอ้ย อย่าฝืนอย่าฝืน
ตัวใด
สูตรหยัง
มีดเด่นเดียว
เนี่ยก็
ว่าสองคม
มีเด็ดเดียวสองคม
มีดสองคม
โอ้ฝืนอีกแล้ว
อีกแล้ว
อีกแล้ว
ไอ้โพมาเลย
โอ้ยย้ำผู้ใดพาไปพก
โอ้ยเพี่ ตำบักหุ่งเสร็จแล้วครับตำบักหุ่งสูตรจานก้าน
มึงกรานมึงกราน
บึงกราน
ตรงคอประกวด
บึงโขงโรงบึงโขงโรง
บึงกาฬอำเภอใดครับ
อำเภอโซ่พิสัย ว่าซั่นเด้ ตำบักหุ่งโซ่พิสัยเป็นได้กินบ่ เอา ซีมันก่อน
ตายได้จังหวัด
โอ้ โซ่พิสัยเอากินเข้มบ่ ฮะ โซ่พิสัยเอากินเข้มบ่ หืมโอ้ย
อันนี้รสชาติเขาอ่ะเขาอยากกินอะไรเขาเรียกเป็นเขาเนี่ย
อ๋อ อืมอ๋อครับครับครับ
โอ้ย
ไปคือเนี่ยเขากินเข้ม
อืม
โอ้ย
เอาซิไปมึงจะค้ำด้วยเนี่ย
เป็นตอนนี้เนี่ยบ่ต้องทายเด้อ
เออซิมึงจะค้ำเนี่ย
แต่ว่าเขาเป็นคนมักเข้มแต่เกลือเลย
เออ
รสเข้มกับเกลือ
หนูเอ้ย
ลูกผสมน้ำปลาวะ
แซ่บปะเนี่ย เอาไปถ้าเบิ่งยำบักม่วงต่อครับ
เอามึงพี่บ่
รสชาติเป็นไงรสชาติ
คือตำหุ้งไม่ออกอยู่
เอาแค่นี้
หวาน
หายำยำม่วงก่อน
ว้าว